อ่ะโอเค
สองหนึ่งครับพี่สาว
ค่ะ
อ่ะโอเค5 4 3 2อ่ะมีนวันนี้มาร่วมแฟชั่นยีนอะไรเงี้ยเรา เป็นสาวหวานๆแล้วมันจะเข้ากับยีนยังไงบ้างสำหรับสไตล์เราอะไรเงี้ยเออลอง
เออเออ
จริงๆทุกคนจะคิดว่ามิ้นเป็นสายหวาน
อ่า
เออ
เป็นสายลุย
เออ
เออ
ค่ะแล้วก็เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอยู่แล้วใน everyday look ค่ะ
เออ
เออมันแฟชั่นสมัยนี้แฟชั่นยีนเนาะมันเป็นแฟชั่นที่เรียกว่าที่มันอยู่มายาวนานอะไรเงี้ยมันจะเข้าได้ทุกยุคทุกสมัยเงี้ยส่วนตัวแล้วเราชอบอะไรบ้างในความคลาสสิก
เออ
จริงๆชอบมากคือยีนมันสามารถใส่ได้แบบทุกๆโอกาสทั้งออกงานด้วยหรือว่าแบบไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ยีนได้แล้วที่สำคัญคือวันนี้ชอบขอบคุณแบรนด์
เออ
Burberry นะคะที่แบบ
อ่า
เออ
ให้มินมาร่วมงานเราอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ
เออ
Super Jeans Week ในครั้งนี้
เออ เป็นคอลเลกชันแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็วันนี้ก็มาในธีมที่แบบเท่ๆทะมัดทะแมงแล้วก็เป็นแบบสีฟ้าอ่อนที่แบบผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบค่ะ
อ่า เออ
เออ
เอาฝากหน่อยสำหรับใครรักยีนหรือว่ายังไงเนาะแบบจะยังไงบ้างสำหรับการร่วมงานครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะที่เป็นแฟนๆของเสื้อยีนกางเกงยีนทุกคนนะคะ ให้มาลองในงานนี้ เพราะว่าทุกคนจะได้ลองแบบตัวที่ทุกคนชอบมันมีหลายทรงหลายไซส์มากๆ แล้วก็คือถ้าใครอยากแบบหาตัวที่เป็นตัวโปรดหรือตัว
อ่ะ
favorite อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแนะนำให้มาลองที่นี่เลย
มันมีหลากหลายให้เลือกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมินพี่ขออัปเดตนิดนึงเพราะว่าเหมือนตอนนี้หลายคนมองว่าแบบเหมือนเราผอมลงหรือว่าตัวเล็กลงเนี่ยว่าเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุขภาพเพราะว่าเราไป
เออ
ผอม
นะคะ
ทำงานหนักทำงานหนักไหม
งานหนักมันดูมันเออเราดูตัวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
สุขภาพมันยังไงบ้างแล้วตอนนี้
สุขภาพดีมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีแบบเล่นกีฬา
อืม
มีฟิตเนส แล้วก็มีไปตีแบดด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็
เออ
คือพอทำงานในวงการ
อ่ะ
อาจจะต้องคุมหน่อยอะไรเงี้ย
เอออ๋ออันนี้มันเกิดจากการคุมการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามันถึงดู firm ขึ้นมันดูแบบเพรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆมินว่าน่าจะเป็นการทำงานเพราะว่า
อืม
คือไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณแบบหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
คือนานๆทีได้ออกแต่ว่าเหมือน การกินด้วยเหมือนไม่เครียด ช่วงแรกๆก็มีแบบได้รับสารว่าแบบให้ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนที่เข้าวงการแรกๆหนูแบบเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบกล้ามเนื้อแน่น
อ่า
แล้วเหมือนเขาต้องการให้แบบเป็นผู้หญิงบอบบาง
เออ
<laughs>
แต่ตอนนี้ชีวิตหนูก็กินอยู่อย่างเงี้ยปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปกติตอนช่วงแรกๆที่รู้สึกว่าแบบคุมหนักๆมันกลายเป็นโยโย่แล้วรู้สึกว่าผอมเร็วแล้วก็อ้วนเร็ว
เออ
แต่พอตอนนี้คือไม่เครียดแล้วก็กินอะไรที่แบบเราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ เออ
ออกกำลังกายบ้างนานๆทีก็รู้สึกว่าแบบมันคงที่แล้วมันแบบ
เออ
สุขภาพดีกว่า
เออที่บอกว่าเครียด
ตอนช่วงภาวะตอนนั้นคือมันเครียดขนาดไหน
เออ
เอาจริงๆมินว่าทุกคนที่เข้าวงการแรกๆน่าจะเคยหรือว่าแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยเด็กๆที่แบบอาจจะมี baby fat หรือว่าช่วงน้ำหนักมันยังไม่คงที่
อ่า เออ
ก็โดนทุกคน พวกเพื่อนๆ น้องๆก็โดนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของมิ้นคือบทที่ได้รับแต่ละบทมันก็จะมีแบบนางแบบบ้างหรือว่าใน
เออ อ่า
part ที่หนูต้องเดินแบบ อาจจะต้องลด เพื่อให้แบบใส่เสื้อผ้ามันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นแปลว่าเราก็ค่อนข้างเสพกับกระแสที่มันเข้ามา พูดถึงเรา
เออ
เรื่องรูปร่างหน้าตาต่าง
จริงๆก็มีบ้างค่ะมีบ้างแล้ว ด้วยความที่เป็นนักกีฬาของมิ้นอะจะไม่ได้เป็นแบบไขมันแต่จะเป็นกล้ามเนื้อที่มันใหญ่ช่วงนั้นก็เลยแบบลดยาก
แต่ว่าแต่ก่อนแล้วค่ะ
เออ
เห็นคนบอกว่าเจอมินที่ไรก็ตอนนี้แบบผอมลงผอมลง
ผอมลงผอมลง
เออ
สำหรับมินไม่ได้เสพเลยค่ะรู้สึกว่าทุกวันนี้กินแต่แบบของที่สมัยก่อนไม่กล้ากินพวกแบบ
เออ
มันหรืออะไรเงี้ยคือของโปรดมาก
เออ
ๆอยากรู้เลยว่า กินอะไรบ้าง
กินอะไร
ที่บอกว่าสมัยก่อนไม่กล้ากิน
อาทิเช่น
เออ
เออพี่อยากรู้ว่าหมูกระทะ
แบบอะไร หมู
หมูกระทะ
หมูทะบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเหรอ
ข้าว หมู หมูกรอบมันหมูหนังไก่อะไรเงี้ย
ก็ลอง เออของดีทั้งนั้นเลยนะ
เออ
เออ
ชอบมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
เออ
คือเดือนหนึ่งกินแบบเนี้ย
กี่วัน
เท่าไหร่
ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่แต่อาจจะแบบ
แต่น้ำหนักไม่ขึ้น
คือเราไม่
เจ๋ง
มันน่าจะแบบเราไม่เครียด
เออ
มองตรงลูกมองตรง
น่าจะไม่เครียดมันก็เลยแบบ stable อะไรอย่างเงี้ย
เราแค่ดม ไปแล้ว
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ที่กินของแบบนี้อะไร
เออ
ได้กินของที่ชอบเลยที่อยากกินมานาน
อย่างเงี้ยเออ ที่ปลดล็อกอ่ะ
เออช่วงที่รู้สึกว่ามันปลดล็อกน่าจะเป็นแบบ
เราจะไม่ทำ
ทำงานหนักๆอะแล้วมันไม่ได้มีเวลา
เออ
มันโหย
มันต้องมา
เออ
ประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะ เอาแบบไม่ได้มีเวลาต้องมาโฟกัสว่าเราต้องคุมเท่าไหร่แคลกี่แคลต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้แบบ
คือให้ เออ เออ อ๋อก็คือ
จริงเหรอ
แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่เราคุมอะมันแบบยากมากสำหรับเราแบบอันนี้คือไม่คุมแล้วมันก็ลงไปในสิ่งที่เราแบบอยาก
เออ
มองตรง
เราแบบให้มันอยู่ลง
แต่หนูไม่ได้น้อย
ตอน
ผมแบบคุม
ใช่ไหมที่คนเข้าใจผิดคิดว่าหนูชอบความผอม
คุมกำเนิด
ไม่จริง
ที่หนูกินในสิ่งที่หนูอยากได้กินอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่น้อยค่ะเพราะว่า เอาจริงๆหนูก็ยัง ไม่ได้ผอมขนาดนั้น
เออ
เออ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะขออนุญาตถาม
ว่า
หนูไม่ได้ชั่งเลยอ่ะ
ไม่ได้ชั่ง
เอารอบเอวรอบขอรอบเอวก็ได้เอารอบเอวแบบ
รอบเอวก็ได้
ก็เดียวก็ประมาณ
อันในปกติหนูใส่กางเกงเอวเท่าไหร่
24.5
อุ้ยเท่ากันเล
อุ้ย
ย
เข้าแขน
เท่านี้
เอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ขาข้างหนึ่ง
เออ เออ
เข้าแขนหรือเข้าขา
ไม่แต่แบบหรือแบบนี้ว่าเวลาการกินอะไรเงี้ยก็คือสามารถตอนนี้ก็คือสามารถจอยได้หมดแล้วแต่ว่า
ใช่จอยได้ทุกอย่างหนูว่าหลักๆอ่ะในการลดน้ำหนักสิ่งที่สำคัญเลยคือความเครียด
อ๋อ เออ อ่า
ถ้ายิ่งเครียดยิ่งแบบเคร่งอ่ะมันจะยิ่งทำให้อยู่ลงแต่ถ้า
อ่า ก็คือ
ค่ะ
รู้จังหวะการควบคุมตัวเองแล้วว่าจะ
อ่า
ใช่เหมือน balance เอาว่าถ้าสมมติวันนี้เรากินเยอะพรุ่งนี้เราอาจจะลดลง
อ่
อ่า
หรืออะไรมีสักแบบอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งออก
า
เอ
กำลังกายอะไรเงี้ย
เออ
แล้วปกติใครเป็นคนที่แบบคอยชวนมิ้นไปกิน
อ
เออ
ไปกินตลอด
ที่แบบว่าเฮ้ยต้องกินนะอะไรอย่างเงี้ย
ของอร่อยนะไปสิ
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิ้น
เออ
เป็นหัวโจกเหรอ
เอาเราเป็นตัวชงเหรอเป็นผู้ชวนเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ค่ะจริงๆชอบกินแบบทุกอย่างแล้วก็จะเป็น ก็ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นคุณแม่ที่แบบมิ้นจะกินแบบอย่างละคำสองคำอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเป็นคนรับไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เออ อ่า เออแล้วพี่เขาชวนไปกินบ้างเปล่าคะ
ที่ไหนคะ
พี่คนข้างๆอะค่ะ
พี่ พี่เขาชวนไปกินไหม เขาเป็นสายกินไหม
<laughs> พี่พีก็ชวนไปกิน
เขาก็กินเยอะนะคะเขาเป็นคนกินเก่งแล้วก็
เออ
แต่เขาก็เป็นคนกินเยอะมาก
แต่เขาก็ดู firm ตลอดใช่ไหม
ดู firm เหมือนช่วงนี้เขาแบบเข้ายิมเริ่มแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แต่คือเราก็เป็นสาย street เหมือนกันไปกินอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
กิน
เออโอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเค